สวัสดีค่ะเด็กๆ กลับมาพบกับครูพิมพ์อีกครั้งนะคะ ณ ห้องเรียนอนุบาลสามกอไก่ของเราค่ะ ในสัปดาห์นี้ครูพิมพ์มีเพลงมาฝากเด็กๆด้วยนะคะ เอ๊ะแล้วเป็นเพลงอะไรเด็กๆอยากฟังไหมคะ ถ้าอยากฟังพร้อมแล้วไปเริ่มฟังเพลงกันเลยค่ะ
พวกสัตว์น้ำมีกุ้งหอยปูปลา วัวควายช้างม้า ล้วนเป็นสัตว์บก ส่วนสัตว์ปีกมีเป็ดไก่ห่านนก ส่วนคางคก สัตว์ครึ่งบกครึ่งน้ำ พวกสัตว์น้ำมีกุ้งหอยปูปลา วัวควายช้างม้า ล้วนเป็นสัตว์บก ส่วนสัตว์ปีกมีเป็ด ไก่ห่านนก ส่วนคางคก สัตว์ครึ่งบกครึ่งน้ำ
หลังจากที่เด็กๆได้ฟังเพลงไปแล้ว เด็กๆจะสังเกตว่าในเนื้อหาของเพลงนะคะ มีสัตว์อยู่หลากหลายชนิดค่ะ ใช่แล้วล่ะค่ะ ในสัปดาห์นี้ครูพิมพ์จะชวนเด็กๆมาเรียนรู้เรื่องสัตว์โลกน่ารักนะคะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้ว เรามาเริ่มการเรียนรู้กันเลยค่ะ มาเลยค่ะ
สัตว์เป็นสิ่งมีชีวิตชนิดหนึ่งนะคะ มีธรรมชาติความเป็นอยู่ที่แตกต่างกันนะคะ ครูจะพาเด็กๆมาเรียนรู้ชนิดของสัตว์ โดยแบ่งออกตามที่อยู่อาศัยนะคะ ได้สามชนิดดังนี้ หนึ่ง สัตว์บก สัตว์บกก็คือสัตว์ที่อาศัยอยู่บนพื้นดิน สัตว์บกที่เด็กๆคุ้นเคย ที่อยู่ใกล้ตัวเด็กๆ คือสัตว์เลี้ยง สัตว์เลี้ยงได้แก่ นก เป็ด ไก่ สุนัข แมว หมู วัว ควาย สัตว์ป่าก็คือสัตว์ที่อาศัยอยู่ในป่านะคะ ได้แก่ เสือ ช้าง กวาง หมี นกเงือก งู ลิง แรด เป็นต้นนะคะ สอง สัตว์น้ำ สัตว์น้ำก็จะแบ่งออกเป็นสองชนิดนะคะ คือ หนึ่ง สัตว์น้ำจืด สัตว์น้ำจืดก็คือสัตว์ที่อาศัยอยู่ในบ่อน้ำ ลำคลอง แม่น้ำ ได้แก่ ปู กุ้ง หอย ปลาตะเพียน ปลาดุก ปลาช่อน ปลานิล เป็นต้นค่ะ สอง สัตว์น้ำเค็ม สัตว์น้ำเค็มก็คือสัตว์ที่อาศัยอยู่ในใต้ท้องทะเลนะคะ ได้แก่ ปลาวาฬ ปลาฉลาม ปลาโลมา ปลาการ์ตูน ปลาดาว หอย ปู แมงกะพรุน เต่าทะเล ม้าน้ำ เป็นต้นค่ะ สาม สัตว์ครึ่งบกครึ่งน้ำ ก็คือสัตว์ที่อาศัยได้ทั้งบนบกและในน้ำนะคะ ได้แก่ กบ เขียด คางคก อึ่งอ่าง จระเข้ เป็นต้นค่ะ ประโยชน์ของสัตว์นะคะ หนึ่ง นำมาประกอบอาหาร ได้แก่ กุ้ง ปลา เป็ด ไก่ หมู สอง นำมาใช้แรงงาน ได้แก่ ช้าง ม้า วัว ควาย สาม นำมาทำเครื่องนุ่งห่ม ได้แก่ แกะ แพะ สี่ นำมาเลี้ยงไว้ให้ดูเพลิดเพลินนะคะ ได้แก่ สุนัข แมว นก ปลา เป็นต้นค่ะ
หลังจากที่เด็กๆได้เรียนรู้เกี่ยวกับสัตว์โลกที่น่ารักไปแล้ว แล้วที่บ้านของเด็กๆล่ะคะ ได้เลี้ยงสัตว์เลี้ยงอะไรไว้บ้าง ถ้าเด็กๆได้เลี้ยงอะไร อย่าลืมถ่ายรูปส่งมาในไลน์กลุ่มของห้องเราด้วยนะคะ คุณครูจะได้รู้ว่าเด็กๆเลี้ยงสัตว์เลี้ยงอะไรบ้าง และอย่าลืมให้ความรัก ให้ความเอาใจใส่ดูแลสัตว์ด้วยนะคะ เพราะสัตว์ก็เป็นสิ่งมีชีวิตเหมือนกับคนเราค่ะ ต้องการความรักความเอาใจใส่เหมือนกันสำหรับสัปดาห์นี้ครูพิมพ์ลาเด็กๆไว้เพียงแค่นี้ แล้วเจอกันใหม่ในสัปดาห์หน้านะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ